ใกล้วันสงกรานต์ลูกค้าให้ความสนใจช๊อปสินค้าแฟชั่นโดยเฉพาะสินค้า gift shop เอาไว้ใส่เล่นน้ำสงกรานต์ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าต้องเติมสินค้าตลอดทั้งวันที่ร้านโกดังแฟชั่นโซน 3 ภายในตลาดค้าส่งค้าปลีกยูพาร์คอุบลราชธานีอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีใกล้ถึงช่วงวันสงกรานต์ทางร้านได้นำสินค้า prop gift shop สื่อถึงวันสงกรานต์และสินค้าแฟชั่นเอาไว้ใส่เล่นน้ำสงกรานต์มาขายซึ่งตลอดทั้งวันได้มีทั้งลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าให้ความสนใจเข้ามาซื้อไปให้ลูกหลานใช้เป็น prop ประดับตกแต่งหรือนำไปขายต่อในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่กำลังจะมาถึงนี้นางสาวพันนิพาทองรุ่งพนักงานร้านโกดังแฟชั่นบอกว่าในช่วงนี้ทางร้านได้นำสินค้า gift shop แฟชั่น prop ที่จะแต่งตัวเล่นน้ำในธีมสงกรานต์ที่มีทั้งกิ๊บติดผมยางมัดผมเป็นแบบดอกไม้ต่างๆพวงมาลัยดอกมะลิปืนฉีดน้ำที่คาดผมดีไซน์เท่ๆเป็นแบบขันรดน้ำปืนฉีดน้ำและดอกไม้ต่างๆพวงมาลัยคล้องคลอ hairpiece ผมปลอมผมต่อหมวกกระเป๋าซองกันน้ำสีสันสุดจี๊ดจ๊าดหรือแม้กระทั่งแว่นตากันน้ำที่มีข้อความแนวๆชวนให้โดนสาดน้ำหรือจะเป็นแบบที่มีไฟวิบวับวิบวับก็มีโดยราคาเริ่มต้นอยู่ที่10 บาทต่อชิ้นถ้าซื้อสินค้า12 ชิ้นขึ้นไปจะสามารถซื้อได้ในราคาส่งโดยสามารถซื้อคละแบบสินค้าที่มีราคาเท่ากันทั้งร้านได้หมดเลยในปีนี้ถือได้ว่าลูกค้าให้ความสนใจมาซื้อสินค้าเป็นจำนวนมากยิ่งใกล้วันสงกรานต์ต้องเติมของตลอดทั้งวันกันเลยส่วนหนึ่งก็น่าจะมาจากในปีนี้มีสินค้าที่ออกแบบมาด้วยดีไซน์ที่แปลกใหม่เข้ากับเทรนด์แนวยุคปัจจุบันได้อย่างลงตัวเป็นอย่างมากนอกจากนี้ทางร้านก็ยังมีสินค้าอื่นๆที่เป็น gift shop ทั่วไปไม่ว่าจะเป็นเล็บปลอมสร้อยข้อมือต่างหูพวงกุญแจห้อยโทรศัพท์โบประดับผมและอีกหลากหลายมากมายผู้ที่สนใจสามารถติดต่อได้ที่ร้านโกดังแฟชั่นเบอร์โทรศัพท์ 098-010-2988 ร้านจะอยู่ภายในโซน 3 อยู่พาร์คตลาดค้าส่งค้าปลีกอุบลราชธานีตั้งอยู่ที่สี่แยกวนารมทางไปจังหวัดอำนาจเจริญเปิดทำการทุกวันตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาแนะนำว่าถ้ามาดูที่ร้านเองจะสนุกเพลิดเพลินกับการเลือกซื้อสินค้าที่มีหลากหลายตระการตาเต็มไปหมด
ค่ะชื่อพันนิพาทองลุ่งนะคะ ชื่อเล่นชื่อปอยค่ะ ร้านจะชื่อร้านโกดังแฟชั่นนะคะ ตั้งอยู่โซน3ยูพาร์คอุบลนะคะ
ครับผมในร้านตอนนี้มีพบอะไร ที่มาขายในช่วงสงกรานต์บ้างครับ
ส่วนมากช่วงนี้ขายดีก็จะมีพวงมาลัย แล้วก็ กิ๊บพวกขันพวกพานค่ะ แล้วก็เป็นพวกคาดผมแฟชั่นเกี่ยวกับพวกแบบงานสงกรานต์ค่ะ แล้วก็ซองกันน้ำในช่วงนี้ เริ่มต้นที่หลักสิบขึ้นไปค่ะ ก็จะส่งที่
อ่า
12 ชิ้นขึ้นไปค่ะได้ทั้งร้านค่ะ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกหลายอย่างรวมกันได้ค่ะ 12 ชิ้นจะตกเป็นราคาส่งขายดีค่ะช่วงนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับเทรนด์สงกรานต์นี่แหละค่ะ ตัวนี้ขายดี
อืม
ตัวนี้จะส่งอยู่ที่ 30 บาทค่ะ เป็นแบบ พวกรุ่นคาดผมฉีดน้ำพวงมาลัยแล้วก็เป็นแบบ กิ๊บแฟชั่นค่ะ เป็นพวกดอกไม้
อ่า
ส่วนมากช่วงนี้จะเป็นแบบนี้แล้วก็จะมีซองกันน้ำค่ะ
อืม
โควิดเริ่มหายเนาะแล้วก็ลูกค้าก็จะเริ่มแบบ เล่นเล่นน้ำกันเยอะขึ้นอ่ะเพราะมันร้อนด้วยค่ะ ช่วงนี้
อืม
<laughs> น่าจะปีนี้น่าจะ ดีค่ะพี่ร้านอยู่โซน3ค่ะ อยู่แถวสำนักงาน แล้วก็ติดกับเทียนหอมค่ะ นวดเทียนหอม
อ่า
วนลงมาแถวโซนด้านหลังได้เลยค่ะก็จะเห็นมองฝั่งทางขวามือก็จะเห็นเป็นร้านป้ายรูปหมีร้านโกดังแฟชั่นค่ะ
อืม